ในระหว่างนี้จะขอปรับอะไรไหนห่อยเลยเฟมอยากปรับให้มันเป็นแบบคือบัตรสร้างห้องเฟมเยอะมากเห็นไหมร,ไร้อยกว่าใบเเฟมอยากปรับเออเฟมขอรับรางวัลก่อเฟมอยากปรับเอ,อ่อการตั้งค่าให้มันเป็นแบบแมทเดยจะลองเปลี่ยนทุกอย่างต้องเป็นแบบใหม่หมดเลยโอเค น่าจะใช้ได้แล้วแหละมาเต็มตัวนะคะมารหัสผ่านจะถูกบอกนะคะหลังจากที่ไลค์ครบแล้วนะตอนนี้570แล้วนะคะอีก30ไลค์เท่านั้นมาดูเฟ็มสร้างรอเลยเป็นสไนเปอร์นะคะรหัสผ่านเดิมแบบเดิม80นะขอให้เขาทันนะสไนเปอร์เลือด500กระสุนไม่จำกัดเฟมไม่ขับรถนะเพราะเป็นพี่ียด คอมพิวเตอร์เล่นด้วยได้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวนะเตรียมตัวเตรียมตัวเฟมจะกดตอนโอ้โอ้กระพิบกระพิบเฟมจะกดตอนเฟมจะกดตอนถ้าเออหกร้อยไลค์นะคะทุกคนมาเตรียมตัวเลยตอนนี้นะคะจําไว้เลยว่ารหัสผ่าน80ูนย์นะทุกคนขอโชคดีห้ามต่อยห้ามระเบิดนะคะแต่งกายด้วยชุดสีดํารอเลยกี่คิวห้าคิวเหมือนเดิมค่ะเอ้สี่คิวเหมือนเดิมสี่คิวเหมือนเดิม อีก20ไลค์ทุกคนมากดดันมากเลยอ่ะถ้าแปดศูนแล้วมารัวรัวรัวกดไลค์ก็แชร์กดติดตามก่อนการเข้าห้องเท่าน,นั้นนะคะไม่มียศน,นะคะถึงนี้แจกโอเคเมาเอาแมวมาว่าเก้าสิาแล้วอีก 10, 10 like สิบสไลค์สุดท้ายเฉันร้อนนะนี่เงแจมเสียงดังเกินไป,ไป <S <S อ่ะไปทำชัวกันนะอยย่าเพิ่ง 95แล้วค่ะอีก5ไลท์สุดท้ายสวัสดีครับไอ้ต้นอยู่ไหนไอ้ต้นจะไปทำทัวร์ไม่ใช่เหรอ, 3>, อ,อ3ไลท์สุดท้ายาคะทคกคน1ไลท์สุดท้ายตือนตือน ครบปุ๊บเต็มกดปั๊บเลยนะเข้าเลขห้องไม่ทันนะคะเต็มตัวอ่าครบแล้วเต็มตัวขออนุญาตเชิญซับเฟสคือซับก็เต็มห้องแล้วปะเอาจิงสไนเปอร์เลือดห้าร้อยนะคะเต็มตัวมเลขห้องนะคะดูสิหนึ่งเก้าหนึ66 66่งแปดหกหกหกห้ารหัสผ่านแปดศูนย์ค่ะ ไม่ใส่ชุดสีดําก็ใส่ชุดเริ่มต้นมานะคะเฟรรมจะเช็คคนที่เกลียนไงเนฟรรมก็เลยต้องให้ใส่ชุดชุดสีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามนันเลยใช้ได้แค่สนดยอย่างเดียวนะคะบาเลต AWM คาได้หมดเลยยกเว้นนะคะต่อยกับระเบิดนะคะบางทีแบบว่าเราไปวางกับระเบิดหรือว่าเราโยนระเบิดใส่เพื่อนในทางที่เพื่อนเนี่ยกำลังแบบเออกำลังจะชะเง้อชะงะคา,ามายิงเราเนี่ยก็คือเราสู้ไม่ได้นะจริงเราสู้ไม่ได้นะซองล้วนอะ นายล้วนนะคะห้ามต่อยห้ามระเบิด AWM คานะคะหรือว่าบาลตก็ได้ใช้ได้หมดเลยขอชกบีเต็มแล้วบอกงั้นขออนุญาตรีวิวเลยละกันนะคะมีใครอะไรยังไงบ้างว่ามาเออต่อไป,อไปยอดไล์นะคะตอนนี้620ต่อไป900นะคะทีละ300้อยละกันเนาะ900ค่ะ จะได้หรือวคนคนแรกมา26หมายเลขก6 6นะคะขอดูชุดหน่อยซิมเตปเอนะคะบอกว่า f c e e o o o รออาลายามง16 Y เป็นชุดสีดำชุดนี้บอกเลยว่าเฟมกลัวที่สุดในแแบบมันเป็นชุดที่เหมือนโปรแอบนักลัวนิดนึง เราก็มากับเคียวบัตตี้นะคะถือว่าทําได้ดีนะคะชุดนี้ดาถูกต้องตามกติกาไม่มีสัญลักษณ์ความสัมพันธ์จีบได้ชัวร์ฝากจีบด้วยเฟรมให้กําลังใจนะคะสำหรับการเขาทำไปที่หนึ่งห่คะแนนฝากจีบนะคะสามห้าเจ็ดเก้าสองศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนะคะจะไปคนต่อไปใหม่หมายเลขสามสิบแมงปอ,อกอนะคะเอ็มแซดแมงปอกอดนะคะบอ,อ,อ,ก,ก,อะะวกว่าลาทำสิบสองวายอะไรคือลาทำอ่ะ ใส่เป็นเสื้ออันนี้คือเสื้ออะไรอ่ะจำชุดเสื้อไม่ได้อ่ะอะไรนะอะไรนะคริสอะไรสักอย่างนะเสื้อนี้คือเสื้ออะไรนะมากับกางเกงบอลสีดำค่ะรองเท้าเปล่านะคะแล้วก็ขวดน้องตายนะคะที่สำคัญมากับคาตาโะโกลดดินทรีดิวที่เป็นสีดำทองด้วยชุดนี้นถือว่าทำได้ดีนะคะเดี๋ยวๆก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นฝากดูหมดสี่วิสรจัดอันดับด้วย13ดาวโอช่7.9ดาว ขอบคุณดาวด้วยนะคะ18ดวงจากบางขงุ่บอกว่าจะมาดูบอยๆอขอบคุณครันี่ชุดนี้ให้เป็นหนึ่งหมื่เท่ากันและการฝากติดด้วย4045443220นะคะคนต่อไปไหมหเช็คชุดเช็คชุดคนที่เกลียนอะเฟ็มรู้อยู่แล้วไงว่าชื่ออะไรมันยังไม่มีไงเนี่ย yeah, มันยังไม่มี เพราะว่าคนที่เกลียนอะเฟรรมจะลบออกเฟนจะไม่ให้เล่นนะคะ1วันเลยต้องมาขอโทษหน้าสตรีมก่อนแล้วจะได้เล่นอีกทีในวันพรุ่งนี้นะคะต่อเลยค่ะมา33มฟรรมแฟนปอนะคะบอกว่า27.0.165เอ้ามันพิมพ์ขิดบ่าเอย e v รี่ You ไล k ์อ h ฮาร์ด e like e ฟ s a b e ี t ใส่เป็นเสื้อเวนอมอันนี้คือเวนอมหรือเปล่าสีดำแดงนะคะกางเกง ยียนลูกฟูกสีดำนะคะมากับคราวซานตาด้วยชุดนี้ถือว่าทำได้ดีนะคะแล้วก็สกินนกนะคะของ Assassin's Creed ด้วยว้าวไม่มีสัญลักข้อสะพันธ์ก็จริงนะแต่ว่าแคปชั่นเขาดูเหมือนแบบพบกับใครสักคนฝากทักไปถามหน่งแล้วกันว่ามีแฟนหรือยัง2อ6 8 7 9ย0ห7างนนะคะขอขออีกสักคนหนึ่งมาหมายเลขหนึ่งคะ่ะ หมายเล็กหนึ่งนี้ชื่อว่า ff q g k นะคะบอกว่าโซดแซนดีมีเวลาให้เจ้าชูนิดเดียวนั่นมันเฟรมหรือเปล่าอ่ะเฟรมเฟรมน่ารักขอบคุณด้วยนะคะใส่เป็นสักดำนะคะเป็นเกงสีดำแล้วก็รองเท้าบู๊ตสีดำแล้วก็มากับเอ่อ mp ส0่ราด้วยชูนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วมีลักเฟรมด้วยให้เปหน,นึ่ล้านคะแนนมันดูโกงไหมฝากจีบด้วยแล้วกันนะคะ19580010 <c oughs> นะคะขอดูซิ จะไม่มีแล้วเต็มตัวนะไปใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะเต็มตัวนะวิกตอรียนโอเคคือว่าแล้วมันมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะวิกตอรียนเดี๋ยวเจะจำไว้ก่อนวิกตอริยใครไม่ทันห้องนี้รอห้องหน้านะคะปืนพกนะกติกาแบบเดิมนะคะแต่ว่าเปลี่ยนปืนเฉยๆเพื่อความสนุกสนานรหัสผ่านแบบเดิมตลอดปีตลอดไป ที่หนึ่งสี่คิวทุกห้องนะคะใครทำได้เลือกเลยบัตรเปลนชื่อเพียก็จขนส,สนะตอนนี้เจ็ดร้อยลน์แล้วค่ะทุกคนสองร้อยไลน์เท่านั้นแต่ว่าถ้าถึงถ้าถึงถ้าถึงตอนถ้าถึงตอนจะเก้ารอยแล้วอะ่ะเพียมจะส่งเพื่อนๆไปดูไปดูชุดใหม่นะมันมีชุดใหม่กลยใส่ชุดสีดำมานะอุ้ยมีคนใส่ชุดนักโทษตัว จะใส่กางเกงดำนิดนึง19เกียนนะ19หรอเม่ไป้ิืท่านโง่หรอเกมที่แล้วเอาเกียนนะคะมาเริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน47คนนะคะหายไป1คน ตอนนี้ก็อยู่ในห้องสไนเปอร์นะคะมารอลุ้นกันว่าใครจะรุ่งใครจะร่วสำหรับห้องนี้เฟมเป็นกําลังใจให้ทุกคนนะคะสําหรับใครนะคะที่ทาภารกิจสาเร็จนะคะขอได้ขอ,ดขอโดนขอโชคดี s <ans> <S สามารถเติมให้ไอดีคนอื่นได้ด้วยเหมือนเรามีเยอะแล้วแบบช <_ s ans> ิ s <ans> <S ทขั <_ s ans> ้นสูงเเอาให้แฟนเราเอยู่ก็ไดะะ้เอาให้มันเต็มเซิร์ฟไปเลย48คนเต็มเอียดทุกคนมามารอลุ้นกันค่ะเดี๋ยวเฟมขอ หาเพลงที่มันแบบเบาๆเดือนนะคะเมื่อกี้เฟิมตะโกนแข่งกับโดเสียงไป็นแบบนี้เลยจากกันไปง่ายๆสไนเปอร์อย่างเดียวนะคะอย่าวางกับระเบิดนะรถจะมาอ,อ้วแหละไม่ให้ใช้ 19เกมที่เราก็เกลียนอีกอะไรเรายังไม่ได้กดแชร์ไงไอเลยไม่ค่อยเชื่อเรากดไลค์ก็แชร์ก่อนฮิวกี้นะคะ mm hmm. เลือกลงโคตาตัวค่ะตอนนี้ยังไม่มีคิวนะเฮ mm hmm. ้ยลืมปากคำ เซี่ค่ะอยู่ที่บริเวณเขตพับลูกค่ะยังไม่มีปืนเช่นเดียวกันนนนะคะอยู่ที่เคปทาวแล้วก็เคราตันนะคะน่าจะมุ่งหน้าไปที่เคปทาวแหละตอนนี้มีเอเดเกระบอกอุ้ยวันนี้ก็กำไรเลยจบแล้วนะคะอยู่ที่เคปทาวค่ะใช้คานะ,ะนะภูมก้อนอยู่ที่สนามยิงเป้าค่ะมีคานหนึ่งกระบอกฟรีเซอร์รงสีค่ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหจะตายไหมนั่นอีกคนไหวตัวทันเ่ะเดี๋ยวดูดูเลยนะคะ มไม่ตรงไปนิดนึงอะบอกเลยว่าเอดับอันนี้โกงมากเลยโกงเลาจริง <ไ S 1> เล่นเคียวได้ไหมไม่ได้ค่ะห้ามต่อยห้ามระเบิดไ,<ต>ไอ้พวกเคียวอ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันททายนะพวกแบบว่าอาวุธประชิดเลยบีเตอร์อยู่ข้างนอกไม่ได้เล่นเลยวันนี้อะจริงมาดิีเตอร์ด้ยคะสุภกิจค่ะสุนคิวนะคะรองเปทปเครน่องบินทุกคนลองดูนะว,ว่ามันยังเป็นเอฟเฟกต์การยิงเดิมอยู่ เมืองนะคะอยู่ที่เขตท็อปลูกค่ะในนีต่วนนะคะ,อย,อ,ยนนะ,คะอยู่ที่โรงเก็บเครื่องบินไตเติ้ลนะคะอยู่ที่โคตาตัวมีคาสองกระบอกคาแอบเสียบเสียบเนี่ยคุตติ้งส่วนืิวค่ะสนามยิงเป้าอุ้ยไม่มีปืนเลยเนี่ยแนะนำเนอะว่าให้เพื่อนๆเ,เอาเออไอซ์วอลมาเพราะว่าไอซ์วอลไม่จำกัด 9 0้าลค์นะคะห้องต่อไปโรลเลอตอนนี้ไม่มีหวัวใจเลยลอยเลยาป้าเบฟนะคะ1คิวค่ะอยู่ที่เขทับลูหัว,หวใจรวๆๆลวลอยลอยม้ยังนะาติดเรียนไม่ได้มานานเลยสวัสดีด้วยนะคะอย่างนี้ต้องมาทุกวันละป้าสอบเสร็จแล้ว,าลวมาหาทุกวันนะใครมาทุกวันนะสตรีมประจํามาเป็นจําได้แบบ จำได้ยันซอยบ้านความจำคือดีเป็นเลิศแต่ถ้าใครไม่มาก็คือแบบก็ลืมง่ายนิดนึงห้ามโกโรธเช่ปะหลังตอนนี้ก็มาให้เร็วขึ้นห้องน,นี้ห้องที่สองเลยนะคะห้องต่อไปเป็นปืนพกนะต่อเลยค่ะมาจริงจริงนะแค่จะขอวางโทราศัพท์หนนเพราะว่าเซียนทำอะไรไม่ค่อยถูกเลยช่วงนี้จะชาร์จแบตไปด้วยเล่นด้วยได้ไหมคะได้สิคะน่ารักขานาด ไอ้ออกั <c oughs> บอ่าน <c oughs> จำอ่อมไม่ได้แล้วแม่เลยใช่เรหยดมันหายไปไหนหมดอะโอ้โหจ,ดจดอดาตจอดังออกกลับมาแล้วแปบบ๊บนึงนะขอเวลาหนึ่งวิขอดูแบตกัน,กนอ่าโอเคยังพอใช้ได้อยู่เสียบไว้รอเลยไหมล่ะเสียบไว้รอเลยมากันเนาะ เย้ๆ yeah, yeah. วันนี้มาดูทานสวัสดีรอนได้ค่ะคนต่อไปค่ะโน่ไงายนะคะอยู่ที่บริเวณโรงสีค่ะมีคาหนึ่งเอดับหนึ่งคิดถึงพี่แฟนที่หึงแต่คาที่ตาวันนี้ค่ะเล่นด้วยมาเลยท่านโง่นะคะอยู่ที่พีกนะเขาบอกคนนี้เคยเกลียนเนาะมาหาเพลงกัน uh huh. ตอนนี้17นาทีขายดีมากเลยกับเพลงเออ uh huh. ที่ฟายอะ ห้องที่แล้วเกลียดเหรอะอุ๊ยโอ้โหไม่ได้แมงปอ,อก,กอแชแป์เก่าเขาก็ต้องเอาอยแล้วอะ่ะม,มาวันแรกครับสวัสดีต้นรักด้วยนะคะใครไม่อยากพาสตรีมหรือว่าห้องแจกเพจอะไรอย่างนี้ก็คนไหนก็แชรน์นะคะแล้วก็ติดตามไว้ก่อนเลยโดนหลอยอะครับไม่ได้ตึงหรอก ผมจะเรื่อมยาวแล้วอ่ะขอเพ่งตัวกวาหน่อยได้กี่ไลท์แล้วเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยสิบพี่ไฟกับชั้นส่ากแม่ฟอกอสี่คิวแล้วนะคะตอนนี้โตเกียวหนึ่งคิวค่ะ แนนเจนะคะอยู่ที่บริเวณไหนเออแนนเจคาตูค่ะอุ้ยสเต็ปมีคนตายไปเองอ,ะอ่ะค่ะรห่วงแล้วกินยาแล้วเปล่อุ้ยโดนจอบหน่อย ทำทัวร์ก็ได้เด้อใครแบบติดอะไรอะแจ้งเัือนลงหน้าเลยนะเพราะว่าจิจิเฟมัรมอะไม่ได้อยากให้แบบทำทัวร์กันเยอะหรอกแค่แบบให้มันครบได้ละปััดสบัดทช้างห้องให้เอาไปเล่นกันก็พอเล้วอันนี้เราอยากจะแบบหน้าคงหน้าขาวกันไปเอง iPhone ซค่ะอยู่ที่บริเวณคาตูและโครงเก็บเครื่องบินค่ะได้เป็นหคนะิวนี่มันมรู้สึกแบมืนมันบีบ รู้สึกแบบขมักสองข้างเนี่ยมันบีบแบบมันบีบเกินเฮ้ยไอโฟนแซดไม่น่าไหวนะคะตอนนี้โอ้โหโดนเจาะมาอย่างต่อเน,นื้อผู้เล่นเหลือ17คนนะคะตอนนี้ยังไม่มีเกลียนนะขอให้โชคดีนะคะที่1นคิวเลือกเอาเลยนะคะเพสบัตเดนชี่แล้วก็สิทธิ์ขั้นสูงนะคะใครที่แบบว่ามีสิทธิ์ขั้นสูงล้วอยากส่งให้แฟนใ้สาวก็ได้ไหมขอแค่เอา U I D ไหมพ้อทำทัวร์บอกขึ้นแหมไปเล่นโหมดอะไรมา ตอนนี้720แล้วค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆด้วยนะโปรไฟล์อันนี้คือใครอะเด,ดแี๋ยวเฟมต้องหาแล้วหละมันมีคนที่กดหวัวใจรัวๆให้ตลอดโดยที่ยังไม่พักเลยเราลองคอมเมนต์ดีคนคนไหนที่กดหวัวใจรัวๆให้เฟมคอมเมนต์ดีอ๋อเห็นแล้วไอ้เต้าทีชานันขอบคุณด้วยนะคะสำหรับหัวใจร <ๆ S 1> ัวๆมันมันมีจริงนะมันเห็นจริงะนอะ f f นนนะคะสมคิวค่ะ ทำไมมันกระตุกจกังดน้อลอลายอยู่แมงปออยู่พีกยังจะไปหาอีกไม่แล้วเราเข้าไปทำไมก่อนแทนที่จะไปไฟกับแมงปอตอนท้ายก็พอผมไม่ต้องทำทัวร์ก็ได้บัตรลคะคะเก่งจัเงเลยสวัสดีรอลเพ็รนะครับอันนี้ ทำไมมันกระตุกจังอะห้องนี้ยรู้สึกว่าการวิ่งการเดินทุกอย่างมันกระตุกปะอ้าวทำไมมันกระตุกทุกคนทุกคนเห็นหรือเปล่าว่ามันกระตุกอะถ้าเธชนะดิฉันเป็นแฟนไม่ได้เล่นแต่ก็กดให้นะคะขอบคุณครับน่าัก อีก150ไลค์นะคะทุกคนเรารวมมันเลยเดี๋ยว9 0 0ไลคแล้วเดี๋ยวเราสร้างโครงกันม่ตอนนี้ทางด้านของส่วนนะคะได้ไป2คิวลแล้วทุกคนวงจบที่บริเวณโรงไฟฟ้านะคะทุกคนอกานไตเติ้ลยี่มันกระตรุกมากเลยอะ่ะกว่าจะกดไปคนหนึ่งได้อ้ะเน็ตเฟมมัน9 9 9กก้าคืออะไรก่อนจีย๋ยวอย่าพึ่งกลับมาก่อนเน็ตเฟมมเก้าบ ไม่ไหวออเนเลยแม่กลับมาก่อนดูดิเหมือนเพื่อนเป็นโปรเลยปะเน็ต2่ออยกว่าเออเป็นทุกคนปะเนี่ย uh huh. พ,พุททิง้งพุททิ้งค่ะหนคิวนะคะมุ่งหน้าไปเที่ยวโรงงานหลนะ่งต่อเลยต่อเลยเหลือเก้าคนสุดท้ายค่ะ NLOSO ค่ะอยู่ที่โรงงานเช่นเดียวกันแต่เลือดจะไม่ไหวแล้วนะต้องรีบเข้าวงเลยนะเนี่ยไอซ์บอลไม่จำกัดนะคะเช็คเช็คให้ดีเช็คใ,ให้ดีนะ ใช้เน็ตอะไรเนี่ยเ <Yahoo! S 1> พ,พิ่งเปิดเบอร์มาวันนี้วันแรกอะอันเน็ตอีกอันนึงอะเอาไปไว้ตัวไก่ <Yahoo! S 1> นอนเทสสองคิวแล้วนะคะโรงไฟฟ้าแมงปอรกอร์ตอนนี้6คิวแล้วขอจับภับที่แมงปอกอ์เนอยละกันเส็บดีจัดแมงปอกอนไอไก่โนโต,ตายอย่างพิเศมไก่โน นอหน่ะปะชื่อนอหน่ะน่าจะตายแล้วอะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่หกคนนะคะมีอุ้ยแมนฟอลคอนค่ะมีปลื้มสิห้าวายมีเอสพีดีคอนนะคะมีน้อนเพปนี่แล้วก็โอโซคนหนึ่งอะคุชทิ้งไทเทิ้โนคือแมงฟอนี่แหละเอาจริงนะยังไม่ตายยังไม่ตายเขไม่ตายง่ายตอนนี้ ตัวไลท์ให้เราครับขอบคุณครับสรุป hmm. ค oh, ือโน่คือแมงปอเดี๋ยวจะจำาไปเดินุูติงวงจบแล้วนะคะวงจะจบแล้วนะต้องรีบทำคิวแล้วนะ เขาพูดสำหรับหัวใจรัวๆนะคะกดไม่ไม่เจ็บนิ้วปะเนอยสงสัยจะได้ไปนวดให้ที่บ้านทุกคนเลยนะเนี่ยกดใจให้แล้วขอบคุณเสียพีครับเข็มรอเล่นด้วยอยู่โอเคครับห้องต่อไปปืนพกนะคะชื่ออะไรคะชื่อเฟงค่ะแฟนแดงเฮ้ยจำรู้แล้ว สามคนสุดท้าย,ายค่ะโอ้โหสุดท้ายก็มามีพุดดิ้งค่ะมีน้องเพชรนะคะแล้วก็คนสุดท้ายแมงปอก,กออแชมป์เก่าของเราหนี่งคือบอกเลยว่าน้องน้องเพชรนี่คือเข้ารอบตลอดเลยเนาะแต่ว่าจะจะลุ้นจะลุ้งแบบลุ้นได้อีกทีละกันพุดดิ้งพุดดิ้งคือแพแล้วนะเพราะว่าได้คิวเดียวแต่น้องเพชรมีสิทธิ์ลุ้น,นะค่ะแล้วก็แมงปอกกอที่แตกคิวอะ ใช่ครับใช่เลยขอบคุณรับการตอะะบมืค่ะตอนนี้เหลือพิทติ้งค่ะแล้วก็นอนเพชรแมงปอก,กอดตายทุกคนไว้อะไรให้แมงปอก,กอดตอนนี้แมงปอก,กอดได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่นอนเพชรนะคะสี่คิวถ้าน้องเพชรนะคะทำบูย่าได้เลือกเอาเลยนะคะเพชรบัตรเตืนชื่อแล้วก็เซ็ตข้นสูง ส่วนพุทพุทพุททิ้งเหรอพุททิ้งพุททิ้งไม่ได้แล้วนะคะก็มารอลุ้นกันว่าพุททิ้งจะคว้าบูญญาได้หรือเปล่าทําดีๆเย่แมงฟอก้อนบ่ได้แล้วฮะเป็นอะไรกับราชาหล่อที่หรอ,เ,หรอเป็นเพื่อนกันค่ะ uh huh. เป็น,นเพื่อนกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันตอนนี้ยอดไลค์จะ800แล้วนะทุกคนสู้ๆยอดไลค์อยู่ที่770เหลืออีก130่งร้อยสามสไลค์แต่เราสร้างต่อนะคะปืนพกนะ ใส่ชุดสีดำนะคะทุกคนพุตติ้งและน้อนเพชรมารอดูกันนะเย่เย่เย่เอโน่บอกไก่ตายไปซะไอซีโน่ความน่ารักของพี่ทำให้มเจ็บจูบู ไปนะคะแต่ว่าภารกิจนี้ก็มันเดิมค่ะล้มเหลวนะคะเพราะว่าชิวไม่ครบเนาะห้องต่อไปนะคะตอนนี้ตอนนี้770ไ like ลท์แล้วนะคะอีก่ง130ไลท์นะห้องต่อไปขอ900ไลท์เลยนะทุกคนมแม้ในระหว่างรอยอดไลท์เนี่ยมันเชื่อมต่อล้มเหลวมันเชื่อมต่อล้มเหลวอ่ะราต้องรีเกมไหม